สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สุตื่นแต่เช้าเลยมื้อนี้ เมื่อคืนเนี่ยเสียงลมเนาะดังแฮงมากเลย สุย้านไอ้กรีนเฮาส์สุพังอะเพื่อนๆ สุตื่นขึ้นมาสุฟ้าวมาเปิดเบิ่งเนี่ย กำลังสิเตรียมไปเฮ็ดงานตกใจ เพื่อนๆเบิ่งว่าเกิดอิหยังขึ้น เบิ่ง กรีนเฮาส์สุไปเบิดเลย หิมะก็ตกเบิ่งเพื่อน พังเบิด ตกแฮงด้วยนี่ สุจะไปเฮ็ดงานจั่งใดเนี่ยเพื่อนๆเบิ่งพุ้นน่ะ เบิ่งอากาศ ตอนนี้ก็ กี่โมงแล้ว สิ 7 โมงครึ่งละ 7 โมงเช้า เพื่อนๆเบิ่ง โอ้ย เฮ็ดจั่งใดดี พังเบิดเลยแหม ตายตายตาย ผักอยู่ข้างในก็คือสิบ่รอดดอกเพื่อนๆเอ้ย โอ้ย พุ้นน่ะ เดี๋ยวให้โทนี่เพิ่นเป็นคนตื่นขึ้นมาแล้วจัดการซ่อมแซมให้สุ บ่ไหวแบบนี้พังเบิดเลย เบิ่งพุ้นน่ะเพื่อน <laughs> โอ้ย น่าสงสารจังเลย กรีนเฮาส์ ลมแฮงสุดๆน่ะ แต่ก็บ่อยากจะเชื่อว่าหิมะจะมาไวตกไวขนาดนี้ เบิ่ง แล้วตกตั้งแต่เมื่อคืน จนพุ้นน่ะ เบิ่ง โอ้ สิขับรถจั่งใดกันนะเพื่อนๆ มืดขนาดนี้ หิมะก็ตก ต้องค่อยๆไปอะล่ะ โอ้ย สงสารกรีนเฮาส์เจ้าของเด้เนาะ สิย่างเข้าไปก็บ่กล้าย่าง ย้านมึน <laughs> เบิ่งพุ้นน่ะ โอ้ย ได้ยินแต่เสียงลมครืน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  เบิ่งพุ้นน่ะ โอ้ย กระถางดอกไม้สุก็คว่ำแม่นเพื่อน คว่ำเบิด พังเบิด เบิ่งพุ้นน่ะ ข้างในบ่เหลือ โอ้ย โอ้ย ลมแฮง ลมแฮง หิมะตกพี่น้อง หิมะเข้าบ้านแล้ว นี่ เดี๋ยวจะพาเพื่อนย่างไปขึ้นรถกันเนาะค่ะเพื่อน ย่างขึ้นรถด้วยความมืด 7 โมง สิ 8 โมงแล้วยังมืดอยู่
Everything's broken.
I told you, it take them out, you not listen to me.
What? It's broken.
All is broken. พังเบิดพี่น้องเลย บ่ได้เรื่องเลย บ่ฮอดขอบ ปีหน้าก็ยังอยู่บ่ได้เลยเนี่ย ได้ปีเดียว บ่ถึงปีซ้ำ เบิ่งเพิ่งซื้อ โอ้ โอ้ careful careful.
You want them to be broken more?
Yeah, look. Nothing.
I told you to be move them out. You say no, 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 leave it, leave it.
Look.
Need to fix them.
Can't fix it.
I fix it. Yeah, sort them out.
Come on.
We have to move them out. After. Leave them first before them get more broken than that. พังเบิดแล้วเพื่อนเลย อุตส่าห์เพิ่งซื้อมานี่ ลมมันแฮง บ่คุ้มเลย เสียดายเงิน ตั้งว่า 5,000 กว่าบาทกันเนี่ย เพื่อนเนี่ย 5,000 ใส่ได้แป๊บเดียว พังเบิด บ่คุ้มเลย เพื่อนไปเฮ็ดงานกับสุ โอ้ย ตื่นตั้งแต่เช้าพี่น้องเอ้ย สิย่างไปรถนี่ ลมแรงมากๆเลยมื้อนี้ บอกเลยว่าลมโคตรแรงเลยอะ ลมแบบสุดยอดอะ แรงมากๆอะ โอ้ย เปียก รองเท้าสิเปียกบ่นี่ นี่เลิกงานมาเสร็จนี่ก็สิไปซื้อของต่อเด้อค่ะเพื่อน สุเฮ็ดงานฮอดเที่ยง สุบ่เฮ็ดมากไปกว่านี้แล้วก็สุจะไปซื้อของ ไปทำงานกันค่ะเพื่อน <laughs> เพื่อนๆเบิ่ง <laughs> หนาวหลาย หิมะตกมื้อแรก อุ้ย มืดตื้อๆเนี่ยบ่เห็นหน้าเนาะค่ะเพื่อนเนาะ เหมือนหมีเลย <laughs> หมีออกหากินยามมื้อแลง <laughs> เอ้ย ยามมื้อเช้า ยังบ่ทันได้หยุดตกอยู่ค่ะเพื่อนเอ้ย ติดไฟแดง ตกหนักอยู่เลยเนี่ย ตกแบบบ่รู้ตัว เมื่อวานยังอุ่นๆอยู่เลย ยังไปเฮ็ดงานอยู่เลย